สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราผมจะนำเสนอวัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคเข้าไปอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพรัตทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ101ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่12พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับสามารถที่จะโทรหาผมนะครับปรึกษากันได้ทั้งวันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับก็ยังมีนะครับอีกช่องทางนะครับนั่นก็คือ Facebook นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับซึ่งนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage ก็จะมีนะครับแอดมินนะครับรอตอบคำถามนะครับพร้อมการซื้อขายได้ปกตินะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับสนใจก็ต่อรองราคากันได้นะครับคุณโอนเงินมาคุณได้ของแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกในการที่จะโอนเงินนะครับตู้ ATM อยู่ไกลนะครับหรือนะครับธนาคารอยู่ไกลนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเช่นเคยนะครับแล้วก็มีแบ่งปันให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะนะครับ มาศึกษานะครับก่อนสะสม นะครับ รุ่นนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนะครับปี 61 นั่นเองนะครับเพื่อน นะครับซึ่งนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี 61 นี้นะครับถือว่าเป็นมีดวาระ พิเศษนะครับที่ทางวัดจัดสร้างนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน นะครับรุ่นที่ไม่ได้ต่อโค้ดวัดนะครับแต่มีค่านิยมที่สูง นะครับ รุ่นที่นะครับไม่ได้ต่อโค้ดวัดแต่มีค่านิยมสูงมากๆนะครับ นั่นก็คือนะครับรุ่นนะครับหอฉันปี 59นะครับรุ่นนะครับ8รอบปี 60นะครับรุ่นหอระฆังปี 60นะครับรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี 61นะครับกันภัย ปี 62นะครับแล้วก็ฉลองหอระฆังปี 63นะครับนี่คือ นะครับคร่าวๆนะครับเพื่อนซึ่งนะครับ มีดพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี 61เนี่ยนะครับก็จะต่อโค้ดนะครับตัวพอพาน นะครับ แล้วก็ รันหมายเลขนะครับซึ่งนะครับมีด้วยกันอยู่2ขนาดนะครับเท่านั้นเลยนะครับนั่นก็คือนะครับ ขนาดสาริกานะครับ 1.5 นิ้วด้ามตัดนะครับเพื่อนนะครับ จำนวนการสร้างนะครับทั้งสิ้นนะครับ 1,533 เล่มนะครับส่วนนะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ทุกเล่มเลยนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ533 เล่มเท่านั้นนะครับซึ่งนะครับ ด้ามและฝักนะครับที่นำมาจัดสร้างรุ่นนี้นี่นะครับทำมาจากไม้เสาโบสถ์หลวงพ่อเดิมวัดตะเคราะห์นะครับเพื่อนๆในเรื่องของชนวนมวลสารนะครับก็คือนะครับตะปูสังฆวานรโบสถ์มหาอุดนะครับ เป็นโบสถ์สมัยยุคเก่าที่มีประตูทางเข้าหรือออกเนี่ยทางเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ2นะครับตะปูโบสถ์วัดตะเคราะห์นะครับอำเภอไผ่สาลีนะครับซึ่งนะครับเป็นโบสถ์สมัยที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้เลยนะครับเพื่อนนะครับ3นะครับ น็อตยึดหัวเสาจากวัดตะเคราะห์ นะครับ4นะครับเหล็กตะแกรงเผาศพนะครับ5นะครับ เหล็กดึง คอศพ ผ่านการใช้งานมาแล้ว28 ปีนะครับจากวัดวังน้ำเต้าจังหวัดพิจิตรนะครับ6นะครับเหล็กพลิกศพวัดห้วยด้วนนะครับชิ้นนี้นี่ผ่านการใช้งานมานานหลายปีเลยนะครับเพื่อนนะครับ7นะครับตะปูเผาผีตายโหงนะครับจากวัดห้วยด้วนนะครับ8นะครับกำไร นะครับสำริดสมัยอู่ทองนะครับเป็นกำไรข้อมือที่ติดกระดูกแขนด้วยนะครับ9นะครับมีดดาบโบราณสมัยอยุธยานะครับเป็นนะครับสำริดปอกรัดกันมีดโบราณนั่นเอง นะครับ10นะครับโซ่ตรวนนักโทษอุกฉกรรจ์นะครับเรือนจำนี้นะครับปัจจุบันมีอายุมากกว่า100 ปีแล้วนะครับเพื่อนนะครับ11นะครับ ชนวนทองล้นหล่อพระประธานภายในอุโบสถวัดห้วยด้วนนะครับ12นะครับเหล็กช่อฟ้าอุโบสถวัดวังน้ำเต้าจังหวัดพิจิตรนะครับ13นะครับชนวนเก่าหลวงพ่อพัด เก็บสะสมไว้นะครับ14นะครับยอดปลีฉัตรทองจังโก้ฟ้าผ่านะครับพระธาตุดอยแก้วอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ15นะครับแท่งชนวนมวลสารที่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับท่าน นะครับได้ จัดสร้างไว้นะครับเพื่อนนะครับ16นะครับมีดเพชฌฆาตฆ่าสุกรนะครับใช้ปิดชีวิตสุกรมาแล้วร่วม3ปี นะครับ17นะครับผานไถนาโบราณนะครับเชื่อกันนะครับทำอะไรก็จะผ่าน นะครับโดยสะดวกพลิกชะตาชีวิตนะครับจาก ร้ายกลายเป็นดีได้นะครับเพื่อน18นะครับตะปูพุทธคุณนะครับซึ่งเป็นตะปูกุฏินะครับหลวงพ่อหมุนนะครับ ซึ่งนะครับได้มาจากกุฏิเก่าสมัยท่านจำวัดที่วัดดอนมะปรางนะครับได้รับพุทธคุณนะครับจากการสวดมนต์ภาวนาทุกค่ำเช้านะครับจากวัดปฏิบัติซึ่งเป็นกิจของสงฆ์นั่นเองนะครับเพื่อน นะครับ19นะครับตะปูพระอุโบสถเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับสร้างไว้ นะครับที่วัดตะเคาะนะครับอำเภอไผ่สาลีนครสวรรค์นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ20นะครับตะปูสังฆวานอนเนื้อชินนะครับ21นะครับตะปูสังฆวานอนนะครับ เป็นตะปูสังฆวานอน เก่านะครับยุคสมัยล้านนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ22นะครับเหล็กยอดเจดีย์เก่านะครับจากนครปฐมเลยนะครับแล้วก็อันดับที่23นะครับจนมวลสารนะครับหลวงปู่หมุน นะครับวัดบ้านจานนะครับเป็นแท่งชนวนที่ผ่านการหลอมจากเหล็กอาถรรพ์ นะครับมาร่วมกว่า100ชนิดนะครับอาทิบาทหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหลวงพ่อทาวัดพนิงแตกนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเหล็กอาถรรพ์ต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนเป็นของที่นะครับมีอาถรรพ์ในตัวนะครับซึ่งก็จะมีอานุภาพ ต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับดังนั้นนี่นะครับ ฟังชื่อแล้วล้วนแต่เป็นที่น่ากลัวแต่จริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวนะครับถ้านำมาทำเป็นวัตถุมงคลนะครับแต่ถ้าหากเอาไปทำเป็นของดำ มนต์ดำอะไรพวกนี้ก็จะมีอิทธิฤทธิ์มากเช่นกันนะครับดังนั้นนี่วัตถุมงคลใดๆนะครับที่เกิดจาก วัสดุอาถรรพ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกิดจากธรรมชาตินะครับที่ผิดธรรมชาตินะครับ หรือที่นะครับ มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ ก็จะมีนะครับสิ่งต่างๆที่เป็นอาถรรพ์อยู่ในตัวนะครับซึ่งถ้านำมาเป็นวัตถุมงคลแล้วนะครับจะสร้าง นะครับ ความเป็นเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์นะครับปาฏิหาริย์ขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นนี่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าฟังชื่อแล้วเนี่ยจะมีความน่ากลัวนะครับซึ่งนะครับตำราพวกนี้เป็นตำราสมัยเก่าแก่นะครับตั้งแต่หลวงปู่เทศวัดสาทะเลนะครับซึ่งตกทอดมาถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วก็ตกทอดมาจนถึงหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนของเรานะครับซึ่งนะครับ ตำราเหล่านี้นี่นะครับได้มีการ นะครับพิสูจน์แล้วก็ใช้ได้จริงมาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับดังนั้นนี่ นะครับ จึงเชื่อตามคนโบราณได้เลยนะครับว่านะครับมีพุทธคุณในทางที่นะครับคุ้มครองป้องกันนะครับแล้วก็ โชคลาภต่างๆเนี่ยนะครับผู้นำไปใช้นี่มีประสบการณ์ดีๆกับชีวิตนะครับไม่ ได้มาทำร้ายใครนะครับไม่ได้ เป็นของต่ำของดำนะครับแต่เป็นของที่พระเกจิท่านเสกไว้นะครับตามตำราโบราณนะครับ มีพุทธคุณที่สูงแล้วก็นะครับ ผู้ที่นำไปใช้นี่ล้วนมีประสบการณ์ดีๆกับชีวิตนะครับมากมายเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก็ นะครับ พกรุ่นนี้ติดกระเป๋าเสื้อออกนอกบ้านประจำนะครับเพราะว่าเชื่อในพุทธคุณนะครับแล้วก็ที่ประสบการณ์ต่างๆที่ลูกค้านะครับเพื่อนๆนะครับที่เช่าหาบูชาไปเนี่ยนำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยถือว่ารุ่นนี้นี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับผมเชื่อได้สนิทใจนะครับใครที่หามีดของหลวงพ่อเดิม ใช้ไม่ได้นะครับเนื่องจากนะครับเล่นหาก็ยากแล้วก็ราคาสูงนะครับผมก็แนะนำว่านะครับพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนะครับปี 61เนี่ยสามารถใช้ทดแทนกันได้เลยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่านะครับพุทธคุณสูงเท่าเทียมนะครับ แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่านะครับพุทธคุณสูงมากเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณนะครับถ้าอยากจะหามีดหมอดีๆนะครับไว้คุ้มครองตัวนะครับคุ้มครองป้องกันนะครับให้ โชคลาภพลิกชะตาชีวิตนะครับเงินทองหน้าที่การงานต่างๆอะไรก็ว่านะครับพุทธคุณครอบจักรวาลเนี่ยนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ย ถือว่านะครับไม่เป็นสองรองใคร ในบรรดามีดหมอทั้ง ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับผมบอกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ไม่เป็นสองรองใครนะครับปัจจุบันนี้หายากมากแล้วก็ราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับเพื่อนนะครับ แพงมากแล้วนะครับณตอนนี้นี่บางทีมีเงินเนี่ยหาไม่ได้เลยนะครับ นะครับส่วนนะครับมวลสารในกลั่นมีดนะครับอันดับหนึ่งก็คือนะครับผงพุทธคุณดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ผงนั่งตังนะครับของหลวงปู่บุญวัดบ้านจานนะครับอันนี้ก็รู้กันอยู่นะครับว่านะครับ พระ ผงของท่านนี่ครับดวงเศรษฐีนะครับหรือพระนั่งตังเนี่ยนะครับราคาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ อันที่2นะครับผงงาช้างนะครับซึ่งนะครับเด่นในทางนะครับเมตตามหาอำนาจนะครับ3นะครับผงพุทธคุณหลวงพ่อเดิมนะครับ2492นะครับเป็นมวลสารส่วนตัวของนะครับหลวงน้าสราวุธ โชคพานิชทิติวัฒนานะครับ4นะครับผงพุทธคุณหลวงปู่อ่อนนะครับอำเภอไผ่สาลีนะครับซึ่งเป็นเกจิที่นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับท่าน ขอไปใส่นะครับใน พระผงสมเด็จของท่านเลยนะครับเพื่อนนะครับ ต้องไปถามคนแถวๆอำเภอไผ่สาลีดูนะครับว่าหลวงปู่อ่อนท่านศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน นะครับขนาดหลวงพ่อเดิมยังต้องไปขอผงนะครับเพื่อนๆนะครับ5นะครับผงพุทธคุณหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมของเรานะครับที่นะครับเด่นในทางเมตตามหานิยมนะครับมีแต่คนรักนะครับคนชังไม่มีนะครับ6นะครับสายสิญจน์นะครับจูงศพผีตายโหงนะครับวัดห้วยด้วนนะครับใช้มัดผูกติดกับด้ามมีดทุกเล่มเลยนะครับเพื่อนนะครับ7นะครับผงเถ้ากระดูกผีตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับรวบรวมโดยนะครับ พระอาจารย์เอนะครับวัดปากน้ำเต้านะครับซึ่งท่านนี้ก็ นะครับเรียกว่ามี วิชา พอตัวนะครับซึ่งนะครับหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับ ถือว่ามอบหมายให้เป็นศิษย์เอกนะครับสามารถที่จะจานนะครับเซ็น ที่ปลอกมีดแทนหลวงพ่อพัฒน์ได้เลยนะครับท่านนี้นะครับพระอาจารย์เอวัดวังน้ำเต้าเนี่ยครับไม่ธรรมดานะครับท่านนี้นะครับ8นะครับผงไม้แก่นขามโปร่งฟ้านะครับหลวงพ่อหมุนนั่นเอง นะครับ9นะครับผงไม้เก่ากุฏิหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับจากการทำมีดรุ่นมหากาฬ นะครับ ขนาด5นิ้วนะครับที่ผ่าน มานะครับจาก วาระเสาห้าวัดห้วยด้วนด้วยนะครับเพื่อนนะครับ10นะครับ มีดชุดนี้ทั้งหมดนะครับฝักและก็ด้ามนะครับทำจากไม้เสา โบสถ์เก่านะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งนะครับหลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้ที่วัดตะเคราะห์อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับ11นะครับผงพุทธคุณสมเด็จฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับซึ่งเป็นสมเด็จรุ่นเก่าทันยุคนะครับซึ่งมีประสบการณ์สูงมากนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยนะครับเป็นเกจิดังของนครสวรรค์เลยนะครับเพื่อนนะครับ12นะครับ เกศาหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนของเรานะครับซึ่งอยู่ในช่วงพรรษานะครับใน ปี 61 นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ13นะครับผงธูปบูชาพระประธานภายในช่วงเข้าพรรษาปี 61 วัดห้วยด้วนนะครับ14นะครับผงไม้มะขามเก่าจากเรือนจำอุดรธานีนะครับ15ผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดหนองหลวงอำเภอท่าตะโกนครสวรรค์16นะครับชานหมากหลวงพ่อพัดนะครับ17นะครับผงไม้คูณตายพรายบนจอมปลวกนะครับเหลือจากการแกะปลัดขิกไตรมาสนะครับ นี่นะครับเป็นถือว่าไม้คูณ ตายพลายบนจอมปลวกนะครับ ใครที่ได้ปลัดขิกไตรมาสปี 60 ไปก็ดีใจด้วยนะครับ18นะครับผงพุทธคุณนะครับที่ได้รับมาจากพระอาจารย์เอที่เก็บรวบรวมไว้หลายปีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ19นะครับผงไม้พุทธคุณคาน โบสถ์นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อนๆนะครับ20นะครับ ผงไม้ตะเคียนเก่านะครับที่นะครับหลวงน้าสราวุธนะได้มอบหมายให้นะครับส่วนนะครับ พิธีพุทธาภิเษกต่างๆนะครับมีนะครับ หลายวาระนะครับดังนี้นะครับโดยวาระที่1นะครับที่โรงหล่อกุลวัฒนา อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับวาระที่2นะครับวัดโปร่งแดงจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยหลวงพ่อทวนนะครับ วาระที่3นะครับที่วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับวาระที่4นะครับวัดวังน้ำเต้าจังหวัดพิจิตรนะครับวาระที่5นะครับที่วัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นงานเททองรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อต่อนะครับซึ่งเป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับวาระที่6ถึงวาระที่11นะครับเสกเดี่ยวโดยหลวงพ่อพัฒน์ นะครับส่วนวาระที่12นะครับเสกเดี่ยวโดยนะครับหลวงพ่อพระนะครับซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับเกจิสายเหนียวแห่งชัยนาทนะครับ วาระที่13นะครับเสกเดี่ยวโดยนะครับหลวงพ่อกำจัด นะครับเกจิสายเหนียวแห่งชัยนาทเช่นกัน นะครับรายนามนะครับพระเกจิอาจารย์นะครับที่เมตตาอธิษฐานจิตมีดชุดนี้นะครับก็นะครับได้แก่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อสนมนะครับวัดพระปรางเหลืองนะครับหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะครับ หลวงพ่อทองคำนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับหลวงพ่อแสวงนะครับ วัดโพแดนนะครับหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วนะครับหลวงปู่แม่นนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลวงปู่อุดมทรัพย์ ครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่พรชัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงพ่อธีรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลวงพ่อขวัญเมือง นะครับซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับ แล้วก็หลวงพ่อกำจัดวัดป่าสัก จังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็อีกหลายเกจิเลยนะครับเพื่อนซึ่งการจัดสร้างมีดชุดนี้นี่ถือว่าเป็นงานหินเลยนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่านะครับ ทีมสร้างเนี่ยนะครับพบเจอสิ่งลี้ลับต่างๆมากมาย นะครับ เจออุบัติเหตุก็เยอะนะครับโดนผีหลอกมั่งโดน อะไรต่างๆที่แบบ คือมันผิดจากธรรมชาตินะครับเพื่อนนะครับจนได้นะครับมีคนนำเรื่องนะครับไป เรียนหลวงพ่อพัดนะครับหลวงพ่อพัดก็เลยอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า นะครับ ลูกศิษย์เจอแบบนี้ก็ได้นำมีดมหากาฬ ปี 60 นะครับซึ่งเป็นใบเป็นเหล็กช่อฟ้า เก่านะครับ นำมาทำน้ำมนต์แล้วก็ รดล้างอาถรรพ์ ไปที่วัตถุอาถรรพ์ต่างๆนะครับจนสามารถ ทำต่อไปได้นะครับ ช่างจึงได้เริ่มทำต่อไปจนสำเร็จนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ มีลูกศิษย์อยู่ในเหตุการณ์ที่สมัยที่ไปกราบแล้วก็มีการ นะครับให้จองนะครับ หลวงพ่อท่านก็ดำริไว้นะครับคือไม่ให้ ศูนย์จองต่างๆนะครับเอายอดไปแต่เพียงผู้เดียว นะครับดังนั้นนี่อยากให้กระจายออกไปทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็คือเหมือนหลวงพ่อท่านจะรู้แล้วครับว่านะครับ รู้อยู่แก่ใจนะครับว่ามีดของท่านดีขนาดไหนนะครับควรที่จะเผยแพร่กันไป ทั่วทุก พื้นที่ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีคนเล่าให้ฟังนะครับว่านะครับ เกจิที่อยู่แถวภาคใต้นะครับ เขาบอกว่า แถวๆนั้นนี่ก็ภาคใต้นี่ก็มีของถือว่าแรงนะครับ แก้กันยากนะครับก็นะครับมีพระเกจินะครับ ได้นำมีดรุ่นนี้ไปใช้ในการ นะครับ กันและแก้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเขาบอกว่าของใต้เนี่ยแรงแล้วก็แก้ยากนะครับก็ได้ใช้ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนี่แหละครับในการ นะครับ แก้กันให้กับลูกศิษย์นะครับถือว่านะครับเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับเพื่อนนะครับเรียกได้ว่านะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีมีดของหลวงพ่อแล้วนะครับโดยเฉพาะรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี 61เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะครับ ส่วนท่านใดที่ฟังที่ผมเล่า นะครับ เกี่ยวกับมวลสารต่างๆแล้วเกิดความกลัวไม่เป็นไรนะครับใครที่มีอยู่ในมือ นะครับ ไม่กล้าที่จะใช้ก็นะครับ 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามา ขายกันได้นะครับเพื่อนนะครับยินดีรับเช่านะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้หายากมากนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองนะครับผู้ที่มียอดนะครับผู้ที่ได้ครอบครองนี่ผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับ มีอยู่ในมือแล้วนะครับ อ่าน ข้อความแล้วหรือฟังที่คลิปที่ผมเล่าแล้วนี่ เกิดลังเลสงสัยนะครับไม่มั่นใจนะครับทักมาขายได้นะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับเพื่อนนะครับราคาตรงใจปิดให้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าปัจจุบันนะครับสายกานะครับด้ามตัดนะครับ 1,533 เล่ม ไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดแล้ว นะครับ บางท่านเก็บไปมากกว่า10เล่มนะครับมีลูกค้าผมท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้นี่ทำบุญ นะครับเข้าวัดนั่งสมาธินะครับ เป็นคนนครสวรรค์เลยนะครับแต่มาเป็นลูกค้าผมนะครับเช่าหาไปเล่มหนึ่งและหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งกลับมาเช่าอีกเล่มหนึ่งผมเลยถามว่าเอ้า พี่แล้วเล่มนั้นหายไปไหนเขาบอกว่าไม่ได้หายไปไหน แต่เขากลัวว่าเขาจะทำหายนะครับดังนั้นจึงมีสแปร์ไว้นะครับเพื่อน จึงต้องมี2เล่มนะครับโอ้โหอันนี้คือแบบใจตรงกันนะครับก็คือมั่นใจ ที่จะพกรุ่นนี้ติดตัวนั่นเองนะครับเรียกว่ากลัวหายนะครับหายปั๊บนี่ต้องมีสำรองทันที นะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเคล็ดลับในการบูชา วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ นะครับ ให้มีพุทธคุณ นะครับให้ได้รับประสบการณ์ดีๆนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ก็เหมือนกับ เกจิทั่วไปนะครับไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อพัฒน์แหละครับเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ พื้นฐานก็เริ่มมาจากนะครับการ นะครับ รักษาศีลนะครับ สวดมนต์ให้เก่งๆเลยนะครับสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตานะครับ คิดดีทำดีนะครับมีสัมมาทิฏฐินะครับเพื่อน นะครับมีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดีนะครับไม่ประมาทนะครับ รับรองนะครับ ห้อยของ พระเกจิใดนะครับหรือบูชาพระเกจิ ใดอยู่นะครับก็ล้วนแต่ดีทั้งนั้นนะครับเพราะว่าการใช้ วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยนะครับ การแขวนการบูชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพุทธานุสตินะครับ คือไว้เป็นที่พึ่งที่ลึก นะครับในการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ แต่ถ้าใครศรัทธา ของหลวงพ่อพัฒน์ก็นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับเช่าหากันได้นะครับของแท้ แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการเลยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง นะครับว่านะครับคลิปนี้เพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ได้รับความรู้กันนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
คังนมาหนังนาจาริติเงินไหลกองทองไหลมานะชาลิติ
สาธุครับ
รวยรวยรวย